สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี้จะพามาดูตู้โทรศัพท์ผีสิงอยู่เยื้องๆหน้าเซ็นทรัลอุดรนะครับ นี่ครับอยู่เยื้องๆอยู่อีกฟากหนึ่ง ทางเดินไปสถานีรถไฟ ทำไมว่าเรียกว่าเป็นตู้โทรศัพท์ผีสิง นี่ครับ มีผีจริงๆฮะ <laughs> ก็มีมือดีเนี่ยมาเพ้นท์นะครับซะสวยเลยครับ ผมเห็นแล้วกลางคืนนี่โอ้ กำลังเดินไปกินหมูกระทะทางทางที่จะไป ยูดีทาวน์กับทางที่ไปสถานีรถไฟนะครับ มองไกลๆมองไปมองมาอ้าวเฮ้ยเงาอะไร แถวนี้กลางคืนจะมืดๆด้วยนะครับ แล้วก็มือดีเข้ามาเพ้นซะแหมสุดยอดครับ แล้วตู้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันด้วยครับ กลายเป็นที่ติดอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เนี่ยครับ ตู้โทรศัพท์ผีสิงนะครับ อยู่เยื้องๆฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลอุดรนะครับ ทางไปสถานีรถไฟครับ ใครผ่านมาแวะมาดูได้ครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ครับ มีอะไรแปลกๆก็มาฝากกันครับบนเส้นทาง